สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FernZii Channel นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างรายได้ จากแอป Halley Dragon นะคะ ค่ะก่อนที่จะใช้งานแอปนี้นะคะ บอกเพื่อนๆก่อนเลย อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนะคะ เพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาใช้งานนะคะ แล้วก็ทำการลงทะเบียนนะคะ แล้วคุณจะได้รับเงิน 328 บาท หรือ 29 บาทนี่ค่ะไม่แน่ใจนะคะ ในครั้งแรกนะคะ เงินนี้ก็จะเป็นเงินของขวัญที่เขาให้มาฟรีๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเร็วๆแล้วก็จบเร็วๆเลยนะคะ เพื่อเดี๋ยวเรากดเข้าไปในแอปกันเลยนะคะ ไปเลย เข้ามาแล้วเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอื่นไม่ต้องไปสนใจเลยนะคะ แต่ก่อนอื่น นี้เราต้องไปทำการถอนเงินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปที่บัญชีนะคะ ตรงนี้เลยกดเข้าไปเลยนะคะ ค่ะทำไมถึงจะต้องมาที่บัญชีนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำการถอนเงินให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเงินมันเข้าจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเราทำการถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ดูวิธีการสร้างรายได้ของเฟิร์นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรากดไปที่กระเป๋าเงินของฉันนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ จะเห็นยอดเงินของเฟิร์นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่เราจะใช้งานจากแอปนี้คือเราเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นยอดเงินของเฟิร์นที่ถอนได้นะคะ 832 บาทนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเงินของขวัญที่เราจะใช้ซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้นะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้เงินของขวัญนะคะ คือใช้เงินของขวัญคือเรียกว่าเงินตรงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้เราจะทำการถอนเงินนะคะ เพื่อเป็นการรอว่าเงินจะเข้าจริงไหม และเข้าเร็วแค่ไหนนะคะ ค่ะ กดเข้าไปคำว่าถอนเงินเลยนะคะ ไปที่คำว่าถอนเงินอีกรอบนึงนะคะ ตรงนี้นะคะค่ะ ขึ้นมาแล้ว เลือกเพิ่มบัญชีนะคะ เพื่อนๆก็กรอกข้อมูลตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ แล้วก็กดตรงนี้คำว่าทั้งหมดนะคะ การถอนเงิน 1 ครั้งนะคะ ต่อ 1 วันนะคะ สามารถถอนขั้นต่ำได้ 500 บาทนะคะ หักค่าบริการ 5% นะคะ กดคำว่าทั้งหมดนะคะ ก็จะแจ้งว่า เราจะได้รับจริงเท่าไหร่หักเท่าไหร่ตรงนี้นะคะ ดูได้เลย ค่ะ กดถอนค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ การถอนเงินรหัสตรงนี้นะคะ ห้ามลืมนะคะ ถ้าคุณลืมพรุ่งนี้คุณจะสามารถถอนเงินได้นะคะ วันนี้ก็จะถูกยกเลิกการถอนเงินไปนะคะ เดี๋ยวกรอก รหัสเลยนะคะ ค่ะ กรอกรหัสผ่านเรียบร้อย สามารถกด คำว่ายืนยันได้เลยนะคะ กดเลย ค่ะ ก็แจ้งขึ้นว่า โปรดรอนะคะ แล้วเราก็กดคำว่า ถอนต่อไปตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปเช็คว่ายอดเงินของเราหายไปหรือยังนะคะ กดกลับนะคะ ยอดเงินตรงนี้หายไปแล้ว แสดงว่าทำการถอนเงินสำเร็จนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันนี้นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่หน้าที่ของ บัญชีนะคะ หน้าของบัญชีตรงนี้นะคะ การสร้างรายได้ของเฟิร์นนะคะ มี2วิธีคือเราซื้อ เครื่องขุดค่ะ เราไปดูเครื่องขุดกันก่อนเลยนะคะ ว่าทำยังไงสร้างรายได้ กดเข้าไปเลยค่ะ ไปตรงนี้เลยได้นะคะหน้านี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ฟรีนะคะ เลื่อนดูรายละเอียด ดูผลิตภัณฑ์ที่ราคาถูกก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นราคาของผลิตภัณฑ์ ถ้าเราซื้อเครื่องขุดตัวนี้164 บาทนะคะ จุด66 สตางค์เนี่ย เราก็จะได้รับเงินปันผลรายวันเนี่ย 5 บาท ระยะเวลาจะบอกตรงนี้นะคะ ว่าผลิตภัณฑ์นี้มีอายุเท่าไหร่ แอปนี้เปิดตัวมาได้ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวานะคะ 2564 นะคะ ใกล้ 2 เดือนแล้ว ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆ ต้องการลงทุนแบบ ถอนได้เลยภายใน 1 วันก็เลื่อนดู ผลิตภัณฑ์ได้ทุกตัวนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวจะมีรายละเอียดบอกทุกตัวเลย อันนี้เป็นวิธีสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะคะสำหรับเฟิร์นก็จะเป็น วิธีสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนกันเลย กดกลับนะคะ มาเจอหน้าบัญชีเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ เลือกไปที่รางวัลตรงนี้นะคะ กดไปเลย ค่ะ รางวัลตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะคะ การเชิญเพื่อน1ครั้งเดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะคะ เป็นสีขาว การเชิญเพื่อนเนี่ย1คนเนี่ยเราจะได้รับทันทีเลยนะคะ ที่เพื่อนไม่ต้องลงทุนอะไรนะคะ 10 บาทค่ะ เป็นเงินสดจะเข้ามาในกระเป๋าตังค์ของเราเลยนะคะ ส่วนเพื่อนที่มีการเติมเงินหรือว่าซื้อผลิตภัณฑ์ขั้นต่ำนะคะ 1 ครั้ง 1 ชิ้นที่เราจะได้รับเงิน 20 บาทตังของเราเลยขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะมีวิธีการสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนทั้งหมดเลย แล้ววิธีสร้างรายได้ แบบระยะยาวนะคะ จะดูตรงนี้นะคะ ค่ะ การที่เราจะเป็นเอเย่นหนึ่งเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง คือเราจะต้องเชิญเพื่อนเนี่ย3คน และเพื่อนทั้ง 3 คนจะต้องมีการ เติมเงินเข้ามา 200 บาท แล้วซื้อผลิตภัณฑ์ตัวใดก็ได้คือ 67 บาทก็ได้ค่ะ ส่วนเอเย่นที่ 2 คือระดับที่ 2 เนี่ยเพื่อน เชิญเพื่อนทั้งหมด 9 คนนะคะ เราจะได้รับทันทีเลย 600 บาท เพื่อนก็ต้องเติมเงินเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ระดับที่ 3 นะคะ เชิญเพื่อนมาทั้งหมด 27 คน เราก็จะได้รับเงิน 900 บาทนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีแจ้งว่าเป็นเงินเดือน ตรงนี้ก็จะเป็นโบนัสที่เราจะได้รับนะคะ วิธีสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนเนี่ย ค่อนข้างดีเลยค่ะ เพราะว่าเฟิร์นก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากแค่ 200 บาท แล้วก็สามารถถอนเงินได้เลย สำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามานะคะ จะต้อง ทำการเติมเงินก่อนเลยครั้งแรก แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ราคา 67 บาทขึ้นไปนะคะ คุณก็สามารถถอนเงินขั้นต่ำ 500 บาทได้เลยค่ะ มีวิธีการ สร้างรายได้บอก ลงมาเรื่อยๆนะคะ สามารถศึกษาได้เลยนะคะ กดกลับนะคะ ไปดูวิธีการใช้เงินของขวัญนะคะ เดี๋ยวเราไป ที่ กระเป๋าเงินของฉันตรงนี้นะคะ เข้ามาแล้ว วิธีการใช้เงินของขวัญตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปตรงคำว่าการเงินได้เลยค่ะ จะขึ้นหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็เลื่อน ดูผลิตภัณฑ์ที่มีคำว่าของขวัญนะคะ ของขวัญนี่เจอแล้วตรงนี้คือรายการสุดท้ายเลยนะคะ คือเงินของขวัญตรงนี้นะคะ เงินที่เราได้จากของขวัญของฉันเนี่ยสามารถนำมาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ตรงนี้ได้นะคะ คือเงินของขวัญนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเลยค่ะ สามารถกดซื้อได้เลยนะคะ กดเข้าไป ง่ายๆนะคะ เงิน ของขวัญสามารถซื้อตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆ ทักมาในเพจสอบถามเยอะเลยว่าเงินของขวัญใช้ยังไง ถ้าเงินเข้าแล้วเฟิร์นแปะรูปไว้ข้างคลิปนะคะ อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อทำการลงทะเบียนและสมัครนะคะ ค่ะจบคลิปแล้วค่ะ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ